เมื่อ multiverse แห่งจักรวาลอนิเมะปั่นป่วน ก็ถึงเวลาหน้าที่ของราชาเกเรจอนดี้แห่งดาวจอนดี้เรนเจอร์ ผู้คุมชะตากรรมกาแล็กซี่ เป็นผู้จัดการเรื่องนี้ 24 ชั่วโมงใน map All Star Tower Defense กับการทำให้จักรวาลอนิเมะนั้นปั่นป่วนกว่าเดิมอีก จะสนุกแค่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง MAOKUMA ด้วย คลิปนี้ขอสัก 5,000 ไลค์แล้วกัน ไปดูกันว่าราชาเกเรจอนดี้นั้นจะทำอะไรในวันนี้ และเขาจะเกลือไหมนะ
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ย้อนกลับไปช่วงที่เกมยังไม่อัปเดต วันนี้ผมมีกระจิตกระใจอยากจะทำ7ดาวตัวต่อไปนั่นก็คือเมลิโอดัสนั่นเองก่อนอื่นขอรับของก่อนถามว่าทำไมกูต้องทำตัวนี้เพราะว่าตอนนี้ตู้มันกำลังจะออกแล้วฮะท่านผู้ชมครับเหลืออีก4ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะกูก็เลยต้องรีบสุ่มก่อนซึ่งตู้อื่นโซโลนะครับกัสอะไรพวกนี้กูสุ่มไม่ทันกันก็เลยก็มาสุ่มตัวนี้ จัดไปเลยละกันนะท่านผู้ชมครับเลยสักโก้มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างโอ้โหแต่ละตนแต่ละตัวที่ออกมากูละเพลียใจจริงๆเลยนะฮะระหว่างนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องที่ได้ 1,000 Robux คลิปที่แล้วกันด้วยละกันนะครับนะใครอยากได้ 1,000 Robux นะฮะเพียงแค่ตอบคำถามดังต่อไปนี้ฮะถ้าหากว่าคุณกลายเป็นอสูรจากเรื่อง Demon Slayer เนี่ยมึงจะแดกใครเป็นคนแรกและเพราะอะไรครับผมใครตอบปั่นสุดนะเอาไปเลยแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ด้วยนะฮะไม่งั้นคุณไม่ได้เด้อ 1,000 Robux นะ แต่ตอนนี้กูเกลือชิบหายเลยมึงดูแต่ละตัวที่แม่งออกมาดินี่เป็นไงนามงนาหมีนี่เป็นไง เกียร์สี่สนิกุเมนโตและแน่นอนนะครับว่าระดับจอห์นดี้แล้วมันก็ต้องได้แล้วได้ฮะเมลิโอดัน5ดาวนะครับมาแล้วโอ้โหกว่าจะมากูรอตั้งนาน <laughs> หมดเป็นล้านเป็นแสนนะครับนะ Stardust ไอตัวนี้มันเป็นอะไรกับจอห์นดี้วะนะกูจำได้ไอตอตตี้ก็ได้นะไอตัวเนี้ยนะโอ้มัน5ดาวด้วยนะตัวเนี้ยและผมก็สุ่มจนได้นี่เลยโบลี่มาแล้วท่านผู้ชมครับเก็บไว้ทำ7ดาวนะฮะในอนาคตนั่นเองนะครับนะตู้นี้ก็จะมี2ตัวนี้แหละที่เก่งๆนะครับโอ้โห ไม่อยากจะพูดว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับเติมยับนะฮะกูบอกเลยเราก็มาหาน้อง FC ของเราเหมือนเดิมครับผมแม่งมันมีของฝากไว้กูทุก EP เลยท่านผู้ชมฮะโอเคมันออกมาอีกแล้วครับผมแล้วมันบอกว่า คือเหลือไอ้เจ้านี่มันเห็นกูเป็นขอทานหรือเปล่าจอนนี่ไม่ได้เป็นขอทานนะเว้ยกูรวยเหมือนกันนะเนี่ยซึ่งน้องมันก็พาผมมาลงด่านนี่เลยครับผมนะเห็นว่ามันเป็นการเก็บลูกแก้วทำเมลิโอดัสหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเราก็จัดคุณเล่รัวๆไปเลยละกันนะฮะตัวนี้บอกได้คำเดียวว่าเก่งจัดนะครับ ยาวไปยาวไปไอ้น้องมี19 wave ซะด้วยนะเนี่ยไหนๆนะฮะเราก็มีนี่แล้วเมลิโอดัส5ดาวก็ต้องรีวิวกันหน่อยดีว่าตัวนี้เก่งแน่นอนนะครับเปิดเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วมึงดู damage มันเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห 7,000 เองเหรอพี่แต่มันก็ใช้ได้มีธงมีธาตุนะครับ up ไป damage ก็ขึ้น 20,000 แล้วนะ มันทำอะไรของมันว่าเวียงดงเวียงดาบในตำนานของมันหรือเปล่านะฮะมาดูกันนี่หายหมดเลยยังไม่ได้ทำเปลี่ยนอะไรเลยเมลิโอดัสกูนะครับนี่ไงอู้ยิงระเบิดเลยไม่ใช่เหรอเนี่ยพี่อู้ สับระเบิดด้วยมีดไงไอ้น้องนะฮะนี่เราก็จัดไปยิงนะครับแล้วอัพเก็บไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ damage ยังไม่เปลี่ยนครับตอนนี้ damage อยู่ที่ 57,000และเราก็อัปเกรดเรโอดัสนะครับนี่ล่างเต็มแน่นอนครับท่านผู้ชมครับจัดเข้าไปนี่โอ้มาแล้วครับผมเปลี่ยน skill แล้วมาดูกันตึงหรือเปล่าอู้ มีมือปีศาจออกมายัดแค่แล้วก็เหวี่ยงปับๆนะครับ อย่ากระดูมาแล้วเด็กกรีดตอนนี้ <laughs> เป็นซอมบี้หรือเปล่าวะเนี่ยไอ้หนุ่มมะกูละจ้าบ้าโอเคลองเงินครับผมน่าจะเป็นการอัปเกรดขั้นสุดท้ายกันแล้วฮะเอาแล้วเรียบร้อยครับผมนะ damage อยู่ที่ 189,000ฮะ cooldown 6 วินาทีนะครับวงกว้าง 70 ก็ถือว่าใช้ได้นะตึงยูตึงยูนะครับนะแล้วเราก็มาหันมาอัพนะครับนี่เลยครับผมนะ <laughs> วัยรุ่นคุณเหลือของเรากันต่อดีกว่าบอสหน้าตาเป็นยังไงกูยังไม่รู้เลยนะผู้ชมครับเมื่อกี้นะฮะเอฟเฟกต์คูลเลอร์นี่เต็มกระบาลกูหมดเลยนะครับหน้าจอกูแทบจะระเบิดออกมาและเราก็ได้มาแล้วครับผมซึ่งเราต้องหาไอ้นี่ หลายอันอยู่นะครับซึ่งการอีโวเราก็ต้องหาไอ้ตัวที่เป็นเขาเรียกอะไรนะมันตัวนี้หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้น่าใช้ตัวนี้แหละฮะก๊อตอะไรนี่แหละนะครับสุ่มมาเลยแล้วกันครับผมเงินเราเยอะไอ้น้องนะครับมาดูกันว่าเราได้เยอะไหมปุ๊บปุ๊บโอ้โหมารัวๆเลยหัวฟ้ากูโคตรชอบแต่เราก็ต้องมานั่ง EVO อีกนะผู้ชมครับซึ่งเราต้องใช้ถึงขั้น 5 ตัวที่มันให้กูมาสุ่มคือขั้น 1คิดสภาพไอเวนโอ้โห ตังกูบดตูดก่อนไหมเนี่ยวันเนี้ยเนี่ยได้มาแล้ว3ตัวแต่ว่าไอตัวหัวขานี่มันขั้น 5 เลยนะพี่โอ้ยวันนี้กูว่าน่าจะทำไม่ได้แหละตังกูไม่พอกว่าจะได้สักตัวขี้แทบหลุดนะครับมึงใช้อะไรถึงขั้น 5 เลยว่าพี่ได้มาแล้วตัวหัวขาวหน้าจากกระไดโย นี่โอ้โหมันต้องการตั้ง5ตัวไอชิบหายกูละจาบ้าชีวิตถึงขั้นต้องมาลงด่านที่หาเงินนะฮะท่านผู้ชมครับกูดูทรงแล้วอย่างนี้นะฮะเก็บไว้แบบตอนขั้น 5 มันมาน่าจะดีกว่านะน่าจะคุ้มกว่าเยอะเลยและตอนนี้เกมก็ได้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนรูปไปด้วยนะฮะเป็นนี่เลยนะฮันเทนงูนะครับกับนี่เลยมิสลิใช่ไหมกูพูดชื่อถูกไหมเนี่ยและแน่นอนนะครับตอนนี้มันก็นี่เลยตู้ X นะครับมีโกคูร่างใหม่ด้วยนะฮะโกคูร่างสหรัฐอเมริกันนะฮะ <laughs> สุ่มเลยละกันสุ่มมา50 โลเข้าสู่โลที่60เลยครับผมไอชิบหายมึงยังไม่ออกสักทีเฮ้ย <laughs> มึงเก่งกันนะโอ้โหมาพร้อมกัน2ตัวด้วยโอเคครับขอโทษครับพี่ <laughs> ไม่น่าพูดถึงพี่เลยนะครับมาถึงแม่งก็ล่อมาเลยหัวขาวอยากเอาต้าอินสติงนะท่านผู้ชมครับแต่ไม่ใช่ฮะเอาต้าอินสติงเกนะครับนะมาจากสหรัฐอเมริกุยนะครับโอเคเรียบร้อยนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับมันทำเปลี่ยนอะไรวะเฮ้ย มึงจุดพลุหรือทำอะไรมึงดูอะไรมึงลอยทำไมกูงงและต่อไปก็ตู้นี้เลยครับผมนะฮันเทนงู10 โลแรกก็มาเลยหรือเปล่าไอ้น้องเฮ้ยพูดจริงมาจริงซะด้วยเป็นไงลูกรักพี่ก็งี้แหละนะครับไอ้เจ้านี่มันจุดดวงดีอยู่ละนะครับนะ10 โลพอนะครับสำหรับตู้6ดาว <laughs> และก็ไอ้วัยรุ่นสาย summon ตัวนี้สามารถอีโวได้แล้วด้วยท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่า Star Pass เนี่ยเรารับได้แล้วฮะเห็นได้ข่าวว่ามีแบบ blessing ที่เท่มากๆเลยด้วยนะครับไหนขอดูหน่อยดิพี่มึงเท่ขนาดนั้นเลยหรือว่าตัวกูโคตรเยอะเลยเนี่ยเฮ้ยนะครับขอดู blessing หน่อยครับพี่ไหนดูดิเฮ้ย มีมังกือออกมาด้วยตึงอยู่นะเนี่ยตอนแรกกูก็นึกว่ามันเจ๋งพอดู damage เท่านั้นแหละไอโกคูอเมริกันเนี่ยโกคูเค มึงไม่ทำโกคู Evolution มาเลยวะฉบับหนังอ่ะกูอยากรู้เหมือนกัน <laughs> มึงดูอัพเก็บไปเรื่อย damage มึง หลักร้อยโอ้โห นะครับมีดีแค่ blessing แต่ blessing มือกูก็งงๆอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับนี่แหละครับผมนะ skill เหมือนตอนแบบเกมเปิดแรกๆเลยคิดถึงตอนที่กูแบบเพิ่งมาเล่น All Star ช่วง beta ส่วนไอ้บักนี่นะครับนี่สามารถเสกงูเหลือมออกมาได้นะผู้ชมครับนะงูขาวไงน้องนะครับและเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะฮะนี่มีหมีแพนด้ามีแพนด้าไม่ใช่ตัวอะไรไม่รู้นะครับแต่อัพ max ไปแล้วนะฮะหน้ากูก็มองไม่เห็น <laughs> เป็นหมาหรือเป็นอะไรวะไอ้น้องนะครับนะแล้วนี่อัพไปเรื่อยอันนี้อัปเกรดนี่เลยครับผม four arm four arm นะฮะจากเบนเทน <laughs> ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นยักษ์นะครับไม่รู้มาจากเรื่องอนิเมะเรื่องอะไรผมไม่เคยดูเหมือนกันเรื่องนี้นะแต่ดูแล้วมันจะแนวออกแนวแบบเขาเรียกอะไรนะผีญี่ปุ่นนะ summon พวกไกจินไม่ใช่ไกจินองค์เมียวจิอะไรพวกนี้ออกมานะครับนี่มังกือออกมาด้วยเฮ้ยเท่อยู่เนี่ยนะครับ damage ถือว่าตึงมากเลยนะ นะครับรวมๆกันแล้วเป็นล้านนะครับกูบอกเลยนะครับโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายนะฮะตัวนี้นะครับนะต้องมีอยู่แล้วแหละพวกมึงน่ะต่อไปก็ไอ้บักฮันเทงนะฮะตัวนี้ราคา500นะครับเราต้องกดอัปเกรดก่อนนะครับมันจะตัดหัวตัวเองนะครับนะก็แยกร่างออกมานะครับเป็นร่างพิโรธกับร่างพัดนะครับกูจำไม่ได้ว่าอะไรร่างสนุกไหมสนุกนะฮะไอ้สนุกกับไอ้โกรธนะครับชื่อไทยไปละมึงนะครับเราสามารถอัพแยกได้ด้วยนะครับนะนี่เลยครับผม damage เป็นแสนเป็นล้านส่วนไอ้พิโรธเนี่ยนะครับเราสามารถอัพต่อได้นะครับถ้าอัพต่อเนี่ยนะฮะนี่นะครับมันจะแยกมาเป็นสี่หัวอย่างนี้นะครับนะสามารถตัดเลือดได้นะครับนะ stun ได้นะครับแถมชนะทุกธาตุด้วยนะฮะ slow ได้ด้วยนะครับพอมีสี่ร่าง <laughs> กูจะบ้า อะไรกันครับเนี่ยนะครับแล้วเราก็สามารถอัพได้หมดเลยนะครับไอตัวบินนกอีแรงนะครับตัวนู้นตัวนี้แล้วพอเราอัพไอนะครับพี่โรดต่อไปเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวมันจะทำให้เราสามารถรวมร่างกันได้นะครับนะก็จะเป็นฮันเทนงูร่างฟอร์มที่แบบสุดเท่สุดตึงโคตรอันตรายนะครับเสกมังกือออกมาได้เดี๋ยวมาดูกันแม่งมีแอนิเมชันด้วยนะฮะท่านผู้ชมโคตรเท่นี่ครับผมนะจับรวมร่างแยกร่างพวกปลาชุลาปาเปียนะครับนี่โอ้โห โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายเลยน้อง มีแต่หน้าจอร์ดี้เนี่ยเอ้ยนี่ครับผมก็จะมีงูออกมานะไม่ใช่งูเขาเรียกว่าพญานาคนะพญานาค <laughs> นี่เลยครับผม2หัวนะครับนะทั้งหมดจะมีทั้งหมด4หัวครับผมต้องใช้เงินอัปเกรดออกมานะ กูจ่าบ้านะครับใช้เงินโคตรเยอะเลยตัวเปรตเนี่ยแล้วก็ยังอัปเกรดต่อได้อีกรัวๆเลยนะครับสำหรับร่างหลักของเรานะครับแค่นั้นยังไม่พอนะฮะจะสังเกตว่ามังกรนั้นมี4หัวและแต่ละหัวก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับแต่ละหัวนี่จะเป็นธาตุแต่ละธาตุเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุไฟนะครับธาตุสายฟ้าธาตุนี่อะไรไม่รู้แม่งเลยและใช้เงินโคตรเยอะนะครับเป็นล้านแต่ damage มันก็เป็นล้านเหมือนกันนะครับนะก็ถือว่าดีนะครับชอบชอบ <laughs> ตัวเหี้ยอะไรไปโคตรโกงเลยท่านผู้ชมครับนะตัวนี้เอาไปลงเอ็นลงอึนลงอึงอะไรพวกนี้กูว่าน่าจะเจ๋งเป้งกันไปเลยนะดูนะฮะหัวอัปเกรดได้ ตัวเดียวในโลกที่กูเพิ่งจะมาเคยเห็นอะไรอย่างนี้นะครับถือว่าโคตรตึงโคตรอันตรายจริงฮะตัวนี้นะครับ10 เต็ม 10เลยว่ะแต่ว่าอนาคตอาจจะโดน nerf มาดูทรงแล้วนะครับเก่งเกินนะฮะ แล้วจังหวะนั้นครับผมมิสซิลี่ก็มาแล้วฮะท่านผู้ชมครับนะ ปานความรักสุด love จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุนะฮะโอเค ไม่ได้เลยครับผมนะจอร์ดี้สุ่มตัวผู้หญิงจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับนะถ้าผู้ชายแล้วเอา10 โลแรกออกแน่นอนนะฮะตรงนี้กูบอกเลยนะครับมาแล้วไม่ใช่นะครับผิดตัว <laughs> เอ้าไม่มาสักทีละพี่ต้องให้ด่าก่อนหรือเปล่าถึงจะมาอุถามจริงเออนะครับนั่นไงบอกแล้วนะครับต้องให้ด่านะครับมาเลย <laughs> ได้มาแล้วบิสลีนะครับโอ้ย เลโก้นุ่มใหญ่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 ขอดูหน่อยดีว่าพี่สาวตึงหรือเปล่านะครับแต่ว่าพี่สาวที่อยู่บนไหล่กูนี่ดาบยาวๆเหลือเกินนะกูไม่รู้มันบั๊กหรืออะไรนะครับนะดาบแม่งยาวเป็นกิโลนะครับนี่ครับผมท่าก็จะเป็นปานนะครับความรักนั่นเองนะครับก็จริงเฉยๆมากเลยนะสำหรับพวกแสงสีเสียงมึงนี่นะครับแต่ damage นี่ตึงอยู่นะเป็นแสนเลยนะท่านผู้ชมนะอัปเกรดไปเดี๋ยวดูดินะครับไล่ฟันเขานะฮะนี่ damage เป็น160,000แล้วนะครับอัพไปเรื่อยๆฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังเปลี่ยนท่าฮะนี่เลยครับผมเป็นการหมุนสายฟ้ารัวๆไม่ใช่หมุนความรักไงทำให้คนหลงรักนะครับนะปานเจ้าเล่ห์เจ้าเสน่ห์ถือว่าโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับอัปเกรดต่อไปครับผมตอนนี้ damage ขึ้นเป็น 490,000แล้วท่านผู้ชมครับนี่เลยโอ้ทำอะไรเมื่อกี้เอ้ยพี่กระโดดขึ้นไปทำไมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเหมือนในอานิเมะเปียบนะครับโอเคอัปเกรดไปเรื่อยฮะตอนนี้ damage นะครับขึ้น600,000แล้วนะครับเกินครึ่งล้านแล้วโอ้ล้านแล้วท่านผู้ชมล้านแตกเฮ้ยโหดอยู่นะเนี่ยพี่และมีปะนี่ครับผมมีท่ากดด้วยเป็นการเปิดปานนะปานความรักนั่นเองตอนนี้ damage อยู่ที่1,600,000กว่าใช่ไหมพอเรากดป้าบเข้าไปนะครับนะนี่เลยนะครับเพิ่มเป็น2,500,000นะฮะเพิ่ม damage ขึ้นมาประมาณ800,000เลยนะว้าว very good และผมได้ข่าวว่าฮันเทนงูมันมี orb ด้วยท่านผู้ชมครับซึ่งมันมีโอกาสประมาณเท่าไหร่นะ 0.000005% ที่จะออกนะท่านผู้ชม <laughs> มึงก็รู้จอนี่นะทีเดียวก็ออกเลยก็ได้ ด่านทางเดียวอย่างนี้หวานเจี๊ยบด่าน Demon Slayer ก็ต้องสู้กับตัว Demon Slayer ออกมาเลยไอ้บักสนุกและไอ้บักพิโรธนี่ออกมาแล้วครับผมนะทำ damage รัวๆตบเอาพัดตบเอาพัดตบไปเลยนะครับดีทุกอย่างยกเว้นตีตัวแอร์ตัวเนี้ยกูบอกทำตีแอร์ด้วยก็ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะมึงสุ่มตัวนี้ตัวเดียวนะครับนะทั้งเกมมึงเล่นได้หมดเลยนะครับนะชนะแม่งทุกท่านะครับ <laughs> กูจะบ้าตายเจอลากงูเขียวไปหน่อยไอ้น้องฉกเลยฉกเลยพี่ฉกนี่พี่ยิงพี่ยิง เขาเรียกว่า วูดกระดอเอ้ยไม่ใช่นะครับนะเขาเรียกมังกรกระดอเอ้ยมังกรวูดนะครับมึงมังกรไม้น้องแล้วบอสของด่านนี้ก็เป็นฮันเทนงูด้วยนะผู้ชมครับก็ easy อยู่แล้วนะครับเรามีไอจัง buff นะฮะตึงๆคุณเลอร์อีกประมาณ18ล้านตัวนะครับ ตายโหงแน่นอนทรงนี้นะครับนี่กูมีมิสซีรีด้วยเป็นไงนะครับโคตรตึงโคตรอันตรายนี่ขนาดอัพไม่ตันนั้นเนี่ยและแป๊บเดียวจบครับผมตาแรกก็เราอาจจะได้เลยก็ได้ไง นะ ให้พี่โอ้ยเงียบกริบเลย ขาวจั่วนะครับฟ้ามาเลยเวนและแน่นอนนะครับว่านี่เป็นตาที่สองมาแน่นอน ก็ผีแล้วตาที่สามเลขสวยอย่างนี้ต้องมาแล้วแหละพี่ไม่มาได้ไงกูถามจริงนะฮะเปิดออกดูโอ้โห ฟ้า <laughs> และกูก็ลงด่านนั้นมากว่า50รอบแล้วท่านผู้ชมครับแน่นอนครับผม <laughs> ไม่ออกและผมก็นึกขึ้นได้ว่า Star Pass มันก็อัปเกรดได้แล้วนี่หว่าผมก็เลยมาอัพนี่เลยครับผมนาเบจิต้ากับโกคูร่าง7ดาวโอเค ไปเอาไปรีวิวกันดินะครับก่อนปิดคลิปนี้กันแค่ค่าวางกูก็เพลียและเอเวตั้ง50,000นะครับแต่ว่านี่ครับผม damage เป็นแสนเป็นล้านนะครับยิงพลังก็เต่าคู่ไง พลังขี้เต่าคู่นะครับต่อไปก็ผมเปลี่ยนท่านะฮะนี่เลยก็ผมนะซัดพลังด้านบนด้านล่างนะครับ โอ้ยเธอหวานเจี๊ยบนะฮะอัพต่อไม่รอเลยนะจ๊ะนะครับนี่เลยท่าต่อไปครับผมนะมาดูกันโอเคยังเหมือนเดิม อู้ยิงพลังกระเต่าเข้าไปครับผมมาโอเคต่อไปจะเปลี่ยนท่านะผู้ชมครับนี่เลยวงเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วมาดูกันท่าเป็นอะไรนะฮะรอตั้งนานเมื่อไหร่จะมาโอ้นี่ไงพลังขึ้นเต่าตื่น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 นี่พลังขึ้นเต่าภาคจอมันบูไอ้น้อง หายหมดเลยและเราก็อัปเกรดต่อไปเรื่อยๆเลยท่านผู้ชมครับนะอัพไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็จะมีท่าให้กดแล้วนะครับเป็น Energy Damage นะใช่ไหมเป็นการรวบรวมพลังนะครับนะซึ่งวิธีการรวบรวมก็คือการให้โกคูของเราโจมตีไปเรื่อยๆนะครับนี่จะสังเกตว่ามันจะขึ้นแล้วเป็น 1% นะฮะ พอเรากดเนี่ยนะครับนะการโจมตีครั้งต่อไปของมันก็จะบวกคูณ damage ไปด้วยนะท่านผู้ชมนะถือว่าโคตรตึงและตอนนี้เราก็รวบรวม damage ได้ 47% ครับเราก็จะกดเลยนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ damage เป็นโอ้โห17 ล้านนะครับนะครั้งนี้นะครับจะโจมตีแบบคูณ damage ไปด้วยนะครับคูณ 47% โอ้โห จะบ้าตายรายวันนะฮะและแน่นอนครับผมว่ามัน cooldown โคตรเร็วด้วยนะฮะ และใช้ได้เรื่อยๆด้วยนะ กูจะบ้า มึงก็โกงเกินไปหรือเปล่าพี่ชายกูถามจริงนะฮะ part นี้ก็มีประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่ part หน้านะครับยังมีให้เล่นอีกเยอะสำหรับ All Star บ๊ายบายจุ๊บๆ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป